เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับนายวิษณุเครืองาม ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยี สารสนเทศและการสื่อสารนะครับนายพรชัยรุจิประภานะครับคณะกรรมการบริหารสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ สำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชนหรือเรียกสั้นๆว่า EGA นะฮะเราก็เป็นหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เราจัดตั้งเมื่อปี 2554 นะครับเป้าหมายของเราก็คือว่าจะเป็นหน่วยงานที่พัฒนาหรือขับเคลื่อนรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ให้มีคุณภาพมีความโปร่งใส เน้นการมีส่วนร่วม เพื่อยกระดับการบริการสู่ประชาชนนะฮะหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า enabling smart and open government for the people ทั้งนี้ตลอดระยะเวลาของการดำเนินงานในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา EGA ได้ดำเนินงานตามนโยบายด้านการพัฒนารัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ของไทยมาตลอดนะครับงาน EGA ได้ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับและพัฒนาด้านรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ของไทยเป็นอย่างมากและในทุกๆปี EGA ก็จะมีการจัดงานแถลงผลงานพร้อมทั้งนำเสนอนโยบายทิศทางการปฏิบัติงานแก่หน่วยงานรัฐทุกภาคส่วน สำหรับปี 2558 นี้นะ EGA ก็มีความพร้อมที่จะนำเสนอผลงานด้านรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ต่อหน่วยงานภาครัฐ รวมถึงภาคประชาชนนะฮะผ่านการจัดงานสัมมนาและนิทรรศการประจำปี ซึ่งยกระดับให้หน่วยงานประจำงานนี้ชื่องานว่า eGOVday 2015 by EGA งานก็จะเป็นลักษณะผสมผสานระหว่างนิทรรศการนะครับโดยที่ประชาชนเนี่ยสามารถเข้ามาลองใช้บริการ e-service ที่หน่วยงานภาครัฐได้มีการพัฒนา แล้วก็ได้จะได้เห็นถึงความก้าวหน้าตลอดจนความสะดวกสบายที่ภาครัฐนะฮะและภาคประชาชนจะได้รับจากการที่มีการพัฒนารัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็ยังมีส่วนในงานที่เป็นการสัมมนานะครับได้รับทราบผลการดำเนินงาน แล้วก็ทิศทางของการพัฒนาด้านรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับ กล่าวได้ว่างานครั้งนี้นะฮะก็จะแบ่งงานเป็น2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็น สัมมนานะฮะที่เราตั้งชื่อว่า eGOVday 2015 by EGA Digital Government to the Road to Digital Economy รัฐบาลดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจแห่งอนาคตนะครับโดยในปีนี้นะครับเราก็ได้รับ เกียรติเป็นสูงสุดจากท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านวิษณุเครืองามเป็นประธานเปิดงาน นะครับพร้อมกับท่านจะขึ้นกล่าวปาฐกถาพิเศษในเรื่องคืนความสะดวกให้ประชาชนนะครับ การบริหารภาครัฐแบบเบ็ดเสร็จด้วยรัฐบาลดิจิทัลนะครับภายใต้แนวความคิด ที่สอดคล้องกับนโยบายของท่านรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่แถลงต่อรัฐสภาเรื่องของนโยบาย ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะฮะหรือที่เรารู้กันนะฮะก็คือ digital economy นะครับ ซึ่งงานสัมมนาครั้งนี้ในช่วงเช้าก็จะเป็น ที่ทางหน่วยงานภาครัฐที่เราได้เชิญมานะครับเพื่อที่ได้รับทราบถึงนโยบายทิศทางการพัฒนาด้าน e-government ส่วนช่วงบ่ายก็จะเป็นงานสัมมนาที่จะเน้นกับผู้ประกอบการทางด้านซอฟต์แวร์นะครับเพื่อจะได้มารับทราบว่า ในเรื่องของการขับเคลื่อนรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์หรือรัฐบาลดิจิทัลที่เราจะไปสู่ ในอนาคตอัน ไม่ในอนาคตข้างหน้านะครับเราต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน นะครับซึ่งก็จะมีความร่วมมือของทางหน่วยงานที่เป็นพันธมิตรของเราไม่ว่าจะเป็นซิป้านะฮะไม่ว่าจะเป็น Software Park นะครับแล้วก็ทางภาคเอกชนนะครับซึ่งได้ให้ความร่วมมือในการที่มานำเสนอในช่วงบ่ายนะครับส่วนที่2ของงานก็จะเป็นงานนิทรรศการ eGOVday นะครับณลานสวน ลานอีเดนนะครับอยู่ชั้น1นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็จะเปิดถึง3วันนะครับก็คือ24 25 26นะครับซึ่งตรงนี้เองเราจะให้ประชาชนเนี่ยได้มารับทราบว่าบริการอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆของภาครัฐมีอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นบริการที่ใช้บัตร smart card นะครับใช้ในการเช็คข้อมูลต่างๆรวมไปถึง mobile application นะครับซึ่งภาครัฐเราเนี่ยได้มีการ พัฒนาออกมาประมาณเกือบ100แอปพลิเคชันแล้วนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมีการเปิดตัว แอปภาครัฐใหม่อีก5แอปนะครับในส่วนโซน Smart Life นะฮะก็จะเน้นเรื่องของการให้ความรู้ประชาชน นะครับในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับนะฮะซึ่งก็จะมีได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐที่มานำเสนอนะฮะไม่ว่าจะเป็นสำนักราชเลขาธิการนะครับกรมการปกครองนะครับจากของกพลในเรื่องของศูนย์บริการร่วมรัฐบาลนะครับของเครดิตบูโรนะครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชนหรือ GCC 111 นะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับผมก็หวังว่าความร่วมมือในการที่จะผลักดัน การพัฒนา e-government นะครับนะฮะจะได้ความร่วมมือของทุกภาคส่วน นะครับแล้วก็บทบาทของทางสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์เองนะฮะเราอยู่เบื้องหลังท่านนะครับท่านคือพระเอกนะฮะเราคือพระรองนะครับในการที่จะทำอย่างไรก็ตามเนี่ยเอาเทคโนโลยี IT เนี่ยมาทำให้การทำงานนั้นดีขึ้นมีประสิทธิภาพขึ้นและสุดท้ายสุดมันตกที่ประชาชนคือได้รับบริการที่สะดวกขึ้นรวดเร็วขึ้นลดกระดาษขึ้นนะครับตามจุดมุ่งหมายของการผลักดันไปสู่ เศรษฐกิจดิจิทัลนะครับซึ่งใน โอกาสนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีครับท่านวิษณุเครืองามกรุณาให้เกียรติขึ้นกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ แล้วก็กล่าวปาฐกถาด้วยขอบคุณครับ